โอเคมาพวกเรา ขอสู้ซอมบี้หน่อย คลิปนี้อาจจะยาว ผมบอกเลยว่าผมติดใจ ลูกซอง ลูกซองสอง ยิงหัวไปก่อน เอ๋ไอ้นี่ติดอะไรอะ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 แล้วแซงปืนโนหนึ่ง บอกเลยว่าแค่นี้ ไม่ไม่ขนามือ ไม่ขนามือ ไม่ขนามือ ขอยิงก่อน ขอยิงก่อน scope ไม่ต้อง iron sight เท่านั้นฮัลโหล iron sight เท่านั้น iron sight เท่านั้น มา หัวไปเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมชื่อแสงและสำหรับในวันนี้นะครับกลับเข้ามาสู่กับเกม Roblox กันอีกแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นคือ Roblox เราทำมาติดต่อกันประมาณ สี่ห้า คลิปได้ละ และคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Gun testing อย่างนั้นเหรอพอดีว่าเห็นเกมนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเกมแนวอะไร แต่ว่าขึ้นชื่อว่า Gun testing แบบนี้มันก็ต้องให้ทดสอบปืนอย่างแน่นอน แต่ว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรไปหรือเปล่าจะเปิดสองแท็บทำไมนะถ้าไม่เปิดอีกแท็บหนึ่งเอาละก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็ขอฝากช่องกันไว้หน่อยนะครับ I am Sank นะครับผมชื่อแซงนั่นเองนะครับ Road to หนึ่งร้อย sub เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเออ Road to หนึ่งพัน sub นะครับผมใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในนี้มีมากมายนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่กำลังจะมาในอนาคตด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Roblox เอ่อ Minecraft ก็มีนะ แล้วก็เกมอื่นๆที่จะมาในอนาคตก็อย่าลืมฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเดินทางไปสู่ หนึ่งพัน ไม่สิหนึ่งล้าน sub ด้วยกันยังไงล่ะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องพึ่งทุกๆคนเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละ sub ที่ขึ้นเนี่ยมันยากยากยากลำบากเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าชอบใจกันอะไรอย่างนี้ก็มากดกันได้นะครับผม โอเค พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันได้เลยสำหรับ Gun testing ยังไงล่ะ ไป Let's go เอาล่ะเข้ามาแล้ว ไหนดูซิว่ามันเป็นยังไงไอ้ Gun test ตรง testing เอ๊ะแล้วเขาไปอยู่บนนู้นทำไมอ่ะยิงได้ไหมอืมน่าจะยิงไม่ได้ น่าจะเป็นการให้ลองปืนใช่ไหมตอนนี้เรามีปืนอะไร มีกล็อกมาให้ อันนี้ก๊อกอะไรผมไม่แน่ใจ ใครเซียนปืนบอกด้วย น่าจะเป็นก๊อกสิบเจ็ดนะ เพราะว่าถ้าเป็นก๊อกสิบแปดน่าจะเป็น full auto ไหมเออผมคิดว่างั้นไหนดูซิ อันนี้เก็บได้หรือเปล่า เอ้าเก็บได้ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปลองปืนอื่น ขอลองอันนี้หน่อย ไหนดูฉากดูอะไรรอบๆซิ อันนี้มันอารมณ์มันเหมือนเป็นพวก shooting range อะไรแบบนี้ไหมเออเป็นสนามฝึกยิงปืนอะไรเงี้ยปะกระโดดได้โอเคกระโดดได้ อันนี้มีรถจี๊ปของทหารด้วย สุดยอด Gun Master เหรอ Gun Master คืออะไร ไอหมอนี่ชื่อเจฟอย่างนั้นเหรอวันนี้เจฟมีอะไรบ้างอ่ะ เออล็อก อันนี้ก็คืออะไร เหมือนจะเป็นให้ซื้อปืนไหมแล้วเราเอ่อห้าสิบ player kill เหรอ เฮ้ยเราสู้กับ player ได้เหรอ เป็นสัญลักษณ์อันนี้ แต่ว่าของผมยังศูนย์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นยังไงล่ะ อ๋อ สงสัยไอหัวเหลืองไอ้นี้น่าเราน่าจะต้องฆ่ามันใช่ไหม ลองดูดิ แต้มขึ้นปะเฮ้ยแต้มขึ้นนี่ไง เห็นปะ โอ้แสดงว่าอ่ามันก็จะเอ่อนอกจากจะ test ปืนแล้วเนี่ยมันยังมี achievement อะไรให้เราทำด้วยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมาลองดูเลยไม่รู้ว่าค่ายตัวพวกนี้แล้วมันได้อะไร อ๋อมันเป็น dummy dummy ช่วยฝึกอะไรงี้โอเคมาก่อนเลย ขอลองกล็อกหน่อยดิ เออยิงไปเพื่อนยิงไปอืมอืมอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ reload ครับอ๋อกระสุนอยู่ด้านล่างโอเคเพิ่งเห็นก็ว่าอยู่มันจะยิงได้เรื่อยๆเลยเหรอถึงแบบไม่มีกระสุนอะไรแบบนี้ใครอยากลองปืนก็มาลองดูได้นะครับเดี๋ยวลองปืนอื่นกันบ้างสิทายี่สิบเอ็ดอ่าปืนทบไทย จัดมาหน่อยดิอันนี้เป็นปืนอ่าปืนที่ประเทศไทยก็ใช้อยู่นะครับปืนเนี้ย ไหนขอดูดิ อืมผมไม่รู้ว่าเสียงปืนปกติมันเป็นอย่างนี้ไหม <laughs> แต่ จากที่ลองฟังดูแล้วมัน แปลกๆไหมวะแปลกๆไหมแต่ว่ายิงถนัดมืออยู่นะทำไปเล่นไปหลังจากที่จับเอ่อ Black Hawk Rescue Mission ไฟว์แล้วเนี่ยมาเล่นอ่ามาเล่นปืนในในการ testing เนี่ยรู้สึกว่า <laughs> การคุมปืนนี่ easy ไปเลย แบบว่ามันมันไม่ดีดเหมือนอ่าอ่า Black Hawk เท่าไหร่นะครับโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เอ่อเป้ายิงอันนี้ยิงได้ไหม เหมือนจะยิงได้นะแต่ไม่มีผลอะไรโอเคมีให้ลองยิงแบบประทับบาทแล้วก็ hip fire ด้วยเดี๋ยวลอง hip fire ดูดิ อืม อยากให้มีเกมแบบว่าแบบอ่าปืนแบบนี้แล้วก็เป็น พี วี พี แบบว่าของจริงเลยอ่ะ น่าจะดีนะน่าจะดี ถ้าใครมีก็แนะนำกันได้นะปืนขอปืนแบบยิงมันๆแบบเนี้ยอันนี้ยิงมันจริงผมว่านะ ดูดิ สุดยอดเลยชอบจัดจัดอ่ามีแต่งปืนด้วยนะครับใช่ไหมอันนี้ของใคร เอ่อกด E ใช่ไหมกด E ใส่ได้ไหมเฮ้ยใส่ได้นี่ไงเป็น red dot ครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ holographic holo sight แบบนั้น เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยปืนเขาดีมากเลยอ่ะผมชอบมากเลยแต่ขัดใจเสียงนิดนึง <laughs> ขัดใจเสียงนิดนึงอ่า ACOG อ๋อ ACOG ระยะก็จะอ่าซูมได้ไกลยิ่งขึ้นเดี๋ยวดูดิเนี่ยก็ยังยิงดีอยู่ สุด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 ๆอันนี้คืออะไรอ่ะ reset อ๋อ reset ได้อันนี้มีอ่าคูณแปดคูณแปดนี่น่าจะเป็นของอ่าพวก sniper rifle อะไรอย่างงี้แล้ว อืม อืมคุมอ่ะลองยิงแบบไม่คุมดูครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวเรามาลองดูกับอ่า scope คูณแปดยิงแบบไม่เล็งตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันไกลๆยิงแบบเอ่อไม่ใช่ไม่เล็งยิงแบบไม่คุม มันก็จะดีดอยู่มันก็มีดีดอยู่โอเคเป็นรอยเส้นเลย แล้วทีนี้ลองคุมดูบ้าง อืม จัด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 เกาะกลุ่มจัดจัดเป็นไงล่ะฝีมือยิงปืนของแซงน่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะอันนี้คืออะไรอ่ะเอ่อขอดูหน่อยสิ อ่า อ๋อโอเคโอเคตอนแรกคิดว่ามันอะไรที่ไหนได้มันมันก็คือมันก็คือไซส์เหมือนกัน แบบนี้ โอเคครับลองปืนนี้มาเยอะแล้วนะครับสำหรับทายี่สิบเอ็ดลองอันอื่นดูบ้างนะ ไหนดูรอบๆซิผมผมเห็นก่อนหน้านี้เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นะสี่สิบเจ็ด อันนี้เหรออ่ะลองดูอ่ะแน่นอนว่ากระสุนที่ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยแรงดีดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมหมายถึงเอ่อ recoil นั่นเอง โอเคเดี๋ยวตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะโอเคขึ้นมาหน่อย เอ่อ ขอลองระยะใกล้ๆก่อนได้ไหมใกล้ๆตรงไหนตรงนี้ hip fire อืม แต่ก็ไม่ได้ดีดมากอย่างที่คิดเอาไว้แฮะ ตอนแรกคิดว่ามันจะกระสุน เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะดีดแบบปักปักปัก <laughs> ไม่ดีดอ่ะเกมอื่นเขาดีดกันนะเว้ยเดี๋ยวดูดิ นิ่งกลึบ นิ่งนิ่งเลยเดี๋ยวใส่เป็นคูณแปดดูวิถีกระสุนกันสักหน่อยนะครับอ่ะมาสักหน่อยสักหน่อย อ่ะเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนประมาณนี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าผมเปลี่ยนได้ไหม ผมเปลี่ยนเอ่อไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แหละ ผมอยากยิงใส่กำแพงเดี๋ยวดูความดีดของมันเล็งแบบไม่คุม เฮ้ยผมว่าทำไมมันทำไมทามันความรู้สึกทาดีดกว่าวะ <laughs> ไอ้ไหนไหนไหนลองเอามาเทียบกันดูดิ ไหน เอาให้มันรู้ไปเลย เอ่อกด E ตรงนี้ครับใส่ เอ คอกเหมือนกัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นเส้นของอ้าวหายโอเคยิงใหม่ครับ อันนี้เป็นเส้นของทา โอเคมันขึ้นไปนู่น อันนี้คือเส้นของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไหนดูสิ มันก็พอๆกันนะแต่ เอ เค สี่สิบเจ็ด คุมคุมแนวระดับได้ยากกว่าเหรอ เพราะว่ามันเด้งแนวระดับเนี่ยจากจากจุดปกติเนี่ยมันเด้งเฉียงไปฝั่งนี้นะครับแนวระดับน่าจะมีปัญหาตรงนี้เป็นอ่า อะไรวะ <laughs> เอ็ม วี พี เหรอใช่เหรอ Mossberg เหรออ่านถูกผิดต้องขออภัยกันด้วยมาไหนดูหน่อยสิเป็นเอ่อไรเฟิลแบบ bolt action ใช่ไหมแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยอืม อ่า bolt action ครับ เรียบร้อย ก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ต้องดูวิธีกระสุวิถีกระทรงกระสุนอะไรหรอกมั้งเพราะว่าเอ่อมัน มันยิงทีละนัดอะโอเคแต่ว่าอันนี้คือปล่อยเลยนะครับปล่อยเมาส์ดูความดูความ <laughs> ดูความเคลื่อนของกล้องอันนี้มันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ขยับเลยนะ ไม่ได้ขยับจริงๆโอเคมาลองดูหน่อย อืมนัดเดียวนัดเดียวขอแค่นัดเดียว ขอแค่นัดเดียวขอแค่นัดเดียวลด ขอ ขอเอ้ยอย่าอ้าว ไม่โดนว่ะ <laughs> มีขาซ้ายให้ผมลองไหมอันนี้เป็นลูกซองเหรอ เลมิงตันเจ็ดร้อยดูลูกซองก็ต้องยิงระยะใกล้ใช่ไหมอืม โอเคมันไม่ใช่กระสุนแตกปลายใช่ไหมเนี่ย อืมประมาณนี้ครับผม เอ่อหน้าไม้แดริวเหรอ ผมจะเป็นแดแดริว โอเค ไหนดูดิ อ๋อไม่ทิ้งรอยลูกดอกแฮะหรือว่าทิ้งวะอ๋ออันนี้มันสามารถดูว่าปืนเนี่ยปืนอะไรมันยิงทะลุได้บ้างอะไรแบบนี้นะ เนี่ยนึกว่าจะยิงแบบมีลูกดอกปักไม่มีเลย โอเคไม่มีก็ไม่มีต่อไปหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปืนในตำนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วก็อันนี้ครับอ่าอันนี้เป็น M เอ อาร์ สิบห้าเลย ตอนแรกกำลังจะพูด เอ็ม สิบหก เอ อาร์ สิบห้า เฉย โอเคฮะ มาขอดูหน่อยดิอ่าเราต้องใส่อะไรไหมเราต้องใส่คูณแปดนะเราจะดูวิถีกระสุน โอเค อันนี้ใส่โอ้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งใส่คูณแปดโคตรเคิร์สกันโอเคอันนี้ใส่ใส่แล้วเรียบร้อย มาดูหน่อย โอเค ก็ตามภาษาปืนพกฮะไม่มีอะไร ไหนดูดิ เอ อาร์ สิบห้า เป็นไง อ๋อ เอ อาร์ สิบห้า เป็น semi เหรอโอเค เพิ่งรู้ สำหรับปืนต่อไปก็จะเป็น Winchester หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เป็นลูกซองลูกอ่าลูกซองอันนี้ขอรับประกันว่าเป็นลูกปลายคิดว่าน่าจะใส่มาชัวร์ดิ อืมนี่ไงเรียบร้อย แล้วก็ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า ต่อไปอันนี้เป็นเอ่อ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ เอ ดี เหรอ ไม่คุ้นเลยแฮะไหนดูดิ อ่าเป็นอ่า sniper สักหน่อย โอ้โห sniper ที่ยังเป็น bolt action อยู่ <laughs> โอเคประมาณนี้ต่อไปเป็น เอส เอ็ม จี สำหรับ เอส เอ็ม จี นี่ผมว่าน่าจะต้องไถระยะใกล้อืมอืมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไถระยะใกล้ เอาหมด <laughs> หมดกระสุนน้อยมากยี่สิบห้านัดเอง โอเคได้เวลา reload แล้วเพื่อน โหลดกระสุนแล้วก็วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้แต่ย่อได้เหรอวิ่งไม่ได้แต่ย่อได้ก็ไถไถ ไถไถ เรียบร้อยครับกระสุนหมดเป็นที่เรียบร้อย อืมลองดูอืม ระยะใกล้ต้องลูกซองต้องลูกซองเท่านั้นเฮ้ยทุกคน มันมีหนึ่งวีหนึ่ง arena ด้วยอ่ะ แต่ว่าเรายิงดูปืนไม่เสร็จเลยนะ เราจะยังไงต่อดีอ่ะหนึ่งวีหนึ่งเอ้ยแต่ขอขอดูปืนให้เสร็จก่อน ขอดูก่อน มี เอ็ม พี ห้า ด้วยโอเคไอ้ปืนที่วางตามฉาบพวกนี้คือได้ปะ เฮ้ยคือได้ด้วย อันนี้คือ ได้ปะ ไม่ได้หรอเมื่อกี้เหมือนเห็นขึ้นว่าขึ้นว่าได้นะ อันนี้มีเอ่อ flashbang นะครับผมแล้วก็ frag grenade อะไรอะ weapon charm คืออะไร infinite ammo กระสุนไม่มีจำกัด โอ้โหเจ็ดสิบห้า Robux what the fuck เฮ้ยอักเอาเดี๋ยว เฮ้ย เอาอันนี้เมาส์หลุดโอ้เมาส์หลุดต้องออกชัวร์เลย งั้นผมเจอกันฮะเจอกันเอาเลยครับผมหลังจากที่เราออกไปนะครับผมมาต่อกันเลยคือเอ้พยายามจะไม่จะไม่โดนไอ้พวกนี้ละกันนะมันอันตรายเราจะต้องออกจากเกมกันเลยทีเดียวไหน Beretta Beretta อยู่ตรงนี้อ่าปืนเมื่อกี้มี Beretta มี เอ็ม พี ห้า แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะอักใช่ไหมที่เราดูน่าจะเป็นอักที่อยู่ตรงนี้แน่เลย ชัวชัวโอเค อักเอ่อปืนนี้ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเพราะว่าเป็นปืนหลักผมในเอ่อ Black Hawk กันเลย แน่น ตรงดิ่งไม่มี recoil แม้แต่นิดเดียว แม่ง no recoil จัดจัด มาเดี๋ยวลองใส่คูณแปด แล้วก็ เอ็ม พี ห้า คูณแปด มา เอ็ม พี ห้า ก่อน โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ดีดกว่าอันนี้ดีดกว่า เอ เค อีกโอเค เอ่อเอ่ออาจจะเป็นที่ว่า fire rate มันสูงแล้วมั้งฮะมันเลยดีดแต่อันเนี้ยอันนี้คือแน่นจริงอันนี้คือแบบว่าคุมง่ายจัดๆสุดๆครับแล้วก็ผมเห็นปืนตรงนี้ ด้านหน้า อันนี้เป็น magazine หรือเปล่าเฮ้ยใช่ปะ อันนี้เป็น suppressor อ๋อ suppressor อันนี้ก็จะเป็นเอ่อลูเอ่อ FAMAS FAMAS ก็ เก็บมา แล้วก็อันนี้เป็น Luger แล้วก็อันนี้เป็น Uzi นะครับ ปกติอันนี้มัน fire rate ดีอยู่แล้วพวกคนปืนกลมือทั้งหลาย Luger แล้วก็อันสุดท้าย FAMAS อันนี้น่าจะเป็น burst เอาไม่ burst เหรอ <laughs> ไม่ burst เหรอโอเค เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นี่ไงปืนทุกสถาบันที่ทุกเกมต้องมี ต้องมีทุกเกมบอกเลย นี่ เอาละปืนที่ผมชอบที่สุดนี่ผมคิดว่าไม่เป็นเอ่อไม่เป็นอันนี้ อันนี้ปืนอะไรวะจำไม่ได้ละเอ่อทาหนึ่งทายี่สิบเอ็ดนะครับผมไม่ไม่อันนี้ก็เป็นอัคนะครับผมน่าจะเป็นอัค สองอันโอเค มาเปลี่ยน เฮ้ยลืมลองอันนี้ เอฟ จี สี่สิบสอง ลืมเลย แอล เอ็ม จี ครับ Light Machine Gun แล้วก็อันไหนอีก เอ่อน่าจะเป็น Revolver กับกับไอตัวนี้ Glock เฮ้ย Glock อ่าอันเดิมนี่หว่าอ่ะ แอล เอ็ม จี อืม หมดแค่นี้เลย <laughs> มีกระสุนแค่นี้เองเลยยี่สิบนัดเนี่ยอ่ะ Revolver อ้าวไม่ใช่ โอเค อืมอุ้ยทำไมเสียงเป็นเงี้ย เสียงเหมือนยิงอยู่ในน้ำ เหมือนอยู่อยู่ในน้ำยังไงชอบกลมาเดี๋ยวเราลองไป หนึ่ง วี หนึ่ง ดูไหมว่ามันจะมันจะเป็นยังไงอันนี้คืออะไรอะ ซอมบี้ ahead เอ่อซอมบี้อยู่ข้างหน้าโอเคเดี๋ยวเราไป หนึ่ง วี หนึ่ง ก่อนดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง Let's go boy joy in queue อ่ะ เอาว่า เฮ้ยแต่ว่า in queue แบบนี้คือยังไง คืออันนี้คือไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีใครเลยเหรอ ฉะนั้นผมไปเล่นซอมบี้ก่อนก็ได้ครับดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีใครนะ ไปไปเฮ้ยถ้าเป็นซอมบี้ผมว่ามันน่าจะกลูกันมาเยอะฉะนั้นเลยผมเอาลูกซองไปดีกว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ อ่าฮะ Winchester อันนี้คืออะไรอะ Entrance อ๋อ Arena นี่ไงโอเคซอมบี้อุ้ยมีคนอยู่เยอะเลย โอเคมาพวกเรา ขอสู้ซอมบี้หน่อย คลิปนี้อาจจะยาว ผมบอกเลยว่าผมติดใจ ลูกซอง ลูกซองสอง ยิงหัวไปก่อน เอ๋ยเฮ้ยข้างหลัง เพื่อน จะตายเอานะ จะตายเอา มา มา มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ไอ้นี่ติดอะไรอะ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 จะมาแซงปืนโนหนึ่ง บอกเลยว่าแค่นี้ ไม่ ไม่ขนามือ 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 โหลดก่อน โหลดก่อน มีคนตามมาข้างหลัง โอเค เปลี่ยนปืนบ้างครับ อัก เอ สาม นี่ยิงไป ขอยิงก่อน ขอยิงก่อน scope ไม่ต้อง iron sight เท่านั้น ฮัลโหล iron sight เท่านั้น iron sight เท่านั้น มา หัวไป ตอนนี้ kill ไปสิบสองแล้วอะ ทำไปเล่นไป มีซอมบี้ที่มันยากกว่านี้ไหมอันนี้มันดูง่ายง่าย easy easy เหมือนมาให้ลองปืน ก็เออเดี๋ยววะ ก็ลองปืนเดี๋ยววะ อืมยิงไป ยิงไป hip fire hip fire เอ่อ ต่อไปเป็นเอ่อทาบ้างดีกว่า ขอทาบ้างดีกว่า ทาถู ทาถู โอเค ผมว่า อาร์ เอ สาม ยิง ยิงสะใจกว่า จัดการมาเพื่อน เออ สวย thank you thank you กรูกันเข้ามา ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ ขอยากกว่านี้ได้ไหมฮะ ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ ลูกซอง วินเชสเตอร์ อีกนัดหนึ่งเอาไปตาย โอเค ขอบใจเพื่อน ขอบใจ ตรงไหนมาอีก เอาที่เดิม ที่เดิม ที่ ที่เดิม ที่เดิม ที่เดิมก็ตายแบบเดิมไป hip fire เอากระสุนยัง reload อยู่ แป๊บนึง อืม hip fire hip fire นี่ไง ต่อ ต่อ อืม อันนี้บ้าง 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 โอเค โอเค ข้างหลังเพื่อน ยิงก่อน มากันลืม มากันล่ำเออ มาอีก มาอีก อะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้คืออะไรเนี่ย ยิงก่อน โอเค โอเค นี่คน นี่ตัว เรียกว่าคนหรือตัววะ <laughs> ซอมบี้เนี่ย อะไรครับผมก็ตอนแรกเนี่ยผมว่าผมพยายามที่จะจับคู่เพื่อเล่น arena อันนี้แล้วนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยนะครับ ก็เสียดายจริงๆนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเล่นอลองเล่นทั้งฝึกตรงนี้ซอมบี้แล้วก็ arena แต่ว่าตอนนี้ arena ไม่มีคนเล่นจริงๆทุกคน ผมพยายามจะจับคู่ดูแล้ว แล้วก็เดินเข้าไปในนั้นดูแล้วนะครับ ก็คือปรากฏว่ามีผมเล่นอยู่คนเดียว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับ Gun testing ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรหรือว่ามี คอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องใหม่นะครับ แม้แต่หนึ่งไลค์หนึ่ง sub หนึ่งคอมเมนต์ก็มีความหมายสำหรับผมอย่างมากเลยนะครับ แล้ว go to หนึ่งล้าน sub ไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้บ๊ายบายครับผมสำหรับอ่า Roblox ครับเออใครมี map อะไรที่น่าเล่นก็ บอกได้นะ คือก็หาเกมเล่นอยู่ เจอกันครับ ไป